ค่ะ บางหนึ่งปลูกบักฮุ่ง วันนี้ปลูกผักอีตู่แล้วค่ะ ปลูกผักอีตู่ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม ง่ายๆ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ วิธีปลูกผักอีตู่ก็คือกันกับปลูกบักฮุ่งค่ะ ทำเหมือนเดิม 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 ผู้ใดอยากได้เบี้ยผักอีตู่มาเอาเด้อค่ะเด้อ หลายหลาย หลายคัก มาอยู่บ้านนาพาเพลินเด้อค่ะ เบี้ยผักอีตู่หลายหลาย มาค่ะพี่น้อง มาปลูกผักอีตู่จ้า ปลูกผักอีตู่ได้ใส่แกงเห็ดเด้อค่ะเด้อ ติดง่ายจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ติดง่าย บ่ล้ม บ่โงยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจได้เบี้ยผักอีตู่ มาเอาเด้อจ้าเด้อ